สวัสดีครับผมนะฮะวันนี้นะครับเดี๋ยวมารีวิวนะครับอ่าเป็นเครื่องบินบังคับวิทยุ นะครับอันนี้ก็จะเป็นเครื่องบิน บังคับวิทยุนะครับยี่ห้อ ของ VOLANTEX นะครับ เป็น VOLANTEX ก็จะเป็น ไอรุ่น Ranger สี่ร้อย นะครับ ก็เป็นทรงเครื่องร่อนนะฮะมอเตอร์ขับหลัง นะครับ ผมดูรหัสรุ่นนะครับรหัสรุ่น หน้ากล่อง ข้อมูลที่กล่องไม่ได้บอกไว้นะครับรหัสรุ่นแต่เดี๋ยวผมไปดูอีกทีนึงนะครับเดี๋ยวจะลงรหัสรุ่นไว้ที่คลิปวิดีโอด้วยนะครับอันนี้ก็จะเป็น ขนาดปีกนะครับ ก็คือสี่สิบเซนนะครับ ความยาวของลำตัวนะครับสามสิบเซนนะฮะ ก็เป็นระบบ วิทยุ สองจุดสี่ แล้วก็เป็นไจโรหกแกนนะครับสำหรับในการช่วยบิน นะก็เดี๋ยวมาดูที่ตัวลำนะฮะแล้วเดี๋ยวทดสอบบิน กันไปพร้อมๆ นะครับอันนี้ก็คือกล่องที่ให้มา อุปกรณ์ในกล่องนะครับ เป็นยี่ห้อ VOLANTEX นี่จะเป็นคู่มือนะครับ ก็ไม่มีอะไรมากนะครับบอกขั้นตอนการชาร์จแบตเตอรี่การเล่นต่างๆแต่เรา อ่านไม่ออกหรอกนะครับคือภาษาอังกฤษ ก็คือเพราะฉะนั้น ถ้าคู่มืออ่านแล้วเข้าใจผมจะไม่ทำรีวิวนะฮะ ก็คือการรีวิวนั่นก็คือเป็นการ ทดสอนการใช้งานเบื้องต้นนะฮะอันนี้ก็จะเป็นตัวลำ ครับสีขาว ทำด้วยโฟม อี พี พี นะครับก็คือน้ำหนักเบานะฮะ มอเตอร์ขับหลังนะครับ นี่ก็จะเป็นที่ชาร์จกับใบพัดสำรองนะครับแบตเตอรี่หนึ่งก้อน คือชุดนี้แถมแบตเตอรี่สองก้อนนะครับ อ่า ก็มีมีให้สองก้อนนะครับสายชาร์จมีเส้นเดียวสลับชาร์จเอานะครับ อันนี้ก็เป็นรีโมทคอนโทรลนะครับ สามารถ มี step gyro ให้เลือกเอานะครับอันนี้ก็ไปทดลองเลือกเอาเองแต่เบื้องต้นก็คือจะทดสอบระบบต่างๆแล้วก็บินให้ดู นะครับอันนี้ก็บินกลางแจ้งนะครับลมแรง รีโมทใช้ถ่านสี่ก้อนนะครับ ถ้าในพื้นที่ที่แบบว่าเราบินตอนเย็นๆอย่างเงี้ยลมนิ่งๆนะครับมันก็ จะบินง่ายแต่ตอนนี้ลมแรงก็คือทดสอบตอนลมแรงให้ดูนะครับ ว่ามันบินโอเคไหม ผมจะบอกว่าถ้าลมแรงๆเนี่ยเครื่องบินทุกประเภทนะครับจะค่อนข้างที่จะคุมยาก ใส่แบตเตอรี่ปุ๊บคือพร้อมที่จะทำงานนะครับเราก็เปิดรีโมท ดันคันเร่งข้างซ้ายขึ้นลงหนึ่งครั้งนะครับจากนั้นก็โยกเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวา ดูแล้วก็เร่งมอเตอร์ อ่า ทีนี้มาทดสอบนะครับ การเล่นเครื่องบินนะครับก็จะต้องพุ่งเครื่องบินให้ทวนลมแต่อันนี้ก็คือทางทวนลมก็คือทางด้านหลังผม ครับมันจะมีต้นไม้นะครับซึ่งผมไม่สามารถทวนได้ผมก็ต้องไปตามลม นั่นก็ต้องใช้ทักษะเอา ครับส่วนคนเล่นมือใหม่ก็หาที่กว้างๆนะครับขึ้นทวนลมเท่านั้นนะครับผม ไปแล้วนะครับ การพุ่งนะครับจับจังหวะดีๆแล้วก็พุ่งไปตรงๆ นะครับ ไม่ต้องไปวิ่ง พุ่งเหมือนในคลิปฝรั่งอ่ะหลายๆคนดูคลิปเครื่องบินฝรั่งเล่นเครื่องร่อนอะไรอย่างเงี้ย เวลาจะพุ่งแต่ทีต้องวิ่งตามไปพุ่งนะครับวิ่งแล้วก็พุ่ง อย่างนั้นก็หกล้มมันมาเยอะแล้วนะครับ ตั้งหลักดีๆนะครับเร่งแล้วก็พุ่งนะครับไม่ต้องวิ่ง นะครับ มันก็จะมีไจโรช่วยประคอง ระยะควบคุมก็ ไม่เกินสองร้อยเมตรนะครับแต่อย่าบินไกลนะครับตัวเล็ก นะครับ เสียงก็จะวิดวิดหน่อย นะครับบินเล่นกับลมสบาย ถ้าลมไม่มีก็จะนิ่งกว่านี้ ครับ นี่คือการบินของ Ranger สี่ร้อย นะฮะ พวกนี้จะไม่มีล้อนะครับเป็นประเภทเครื่องร่อนเวลาร่อนก็ลงกับพื้นเลยพื้นหญ้าแบบเนี้ยนะครับ เดี๋ยวต้นไม้นิดเดียว แบตก้อนหนึ่งก็บินประมาณสิบกว่านาทีนะครับก็อยู่ที่ การใช้คันเร่งด้วยนะครับแล้วก็ทักษะการเล่น ครับก็มีให้สองก้อนนะครับก็บินจุใจ เนี่ยนะครับอันนี้คืออุบัติเหตุนะครับไม่ได้ตั้งใจลง คือผมพยายามจะเลี้ยงมาใกล้ๆแล้วก็รับเอา เผอิญว่าลมมัน งัดลงไปก่อน ทีนี้ก็ไต่ระดับความสูงขึ้นไป นี่ครับ จากนั้นก็ล่อนเอา นี่ล่อนเอานะครับ ปรับมอเตอร์ล่อนเอา ที่จะทำให้เราบินได้นาน ลมแรงนะครับ โอเคนะครับ เดี๋ยววนอีกรอบนึงนะครับ ก็จะเอาลง เลยเลย ปึ๊บ โอเค นะครับ ก็คือ ใครที่ สนใจอยู่นะครับ ตัวนี้นะฮะ Ranger สี่ร้อย ของ VOLANTEX ครับ สามารถติดต่อสอบถามได้นะครับ เบอร์โทรและ ไอ ดี ไลน์ ที่ผมลงไว้ โอเคครับ